โย่สวัสดีทุกคนด้วย อยู่กับคลิป <laughs> โออีกแล้วนะวันนี้ก็จะมาเล่น Bright กันนะครับ ก็เป็นตัวละครฟรีนะวันนี้ก็ เล่น RV ต่อ2แล้วเมื่อกี้เล่นเพ อีวีนนะเมื่อกี้ผมเล่นเพนะ เล่นทาร่าใช่ไหม แต่ผมก็เล่นทาร่าไม่ค่อยเป็นนะแบบไม่ค่อยได้เล่นเทงไงส่วนใหญ่ก็เล่นพวก carry ว่า fighter อะไรวะนะ พวก assassin นะ ว่ากันนั่นแหละ ก็ไม่ค่อยได้จับเทงนะเทงกับ support ได้ผมไม่ค่อยถ้าเล่น support ก็ ปลาหมึกนะถ้าเล่นก็ปลาหมึก นะครับ ถ้าปลาหมึกเราจะเก่งนะครับว่าแต่พอเวล4เสร็จแล้วไปยืนเทงให้มันสบายๆเนาะ ถ้าทีมมันยังบอกเลยว่าทีมมันได้เปรียบมากเลยนะ นี่ก็เอาของมาก่อนนะครับแล้วนี้ก็เป็นตัวที่ ตีเรียงนะมันก็บางไปนิดนึงมันจะบางนิดนึงบางจัดเลยเนาะบาง เฮ้ยไอฟิวเดอร์ซันโยนหน้ามีแน่นอนครับ นี่เนี่ยปลาไป ฟิวเดอร์ซันทุย ฟิวเดอร์โยนเฮีย เฮ้ยโดนโอ้ยเจ็บปักฟักกิสแมนอัพฟรมฟรม เอเพกนี่เนี่ยโป้งไปหนึ่งดอกเฮ้ยมันจะตายละตอนเชื่ออะไรวะเชื่อมันชื่อยาว ไอวีนไอวีนนี่โอ้อะไร โอ้ยกูแตก ฉันมาถึงกูแตกเลย วีน โดนดาบลักสัตว์ดาบยักษ์สนัก เฮียดาบมึงนี่น้อยวีน เดี๋ยวเจอต้องเจออันติข่อย นาว นาว นาวนาวแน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 ว ไอวีน อยู่ในป่านะ อยู่ในป่าละมั้งกูจะแย่งมึง จะแย่ง จะแย่ง กูจะแย่ง จะแย่งแย่งมันแย่งมันแย่งมัน แย่งมัน เอ้ยแย่งสวยได้ แม่งไอ้กูตายฟรีแล้ว แต่ก็ได้มาขอนะก็สวยอยู่ แม่งได้มาขอนก็ ยังดีอยู่ที่ยังมาขอนได้ โอเคอยู่ได้ แต่กูแตกไงเฮียแม่ง กูแตกไอ้ วิน ไอ้วินเดี๋ยวมึงอย่าครับไอ้วินกูเล่น เอ้ยนอชัดวินนอเอ้ย นี่เนี่ย มึงมาทักอะไรเยอะมาทักมาทักมาทัก อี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 กูเดือดเดือด กูเดือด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 มาเยี่ยมไหม ให้กูเดือดเวียน ให้กูเดือดอย่าให้ตู้เดือดไปมามังกรเลยมา ใส่ครับผม อันนี้น่าจะ ได้อยู่นะแต่มันมาแย่งมังกรกู อย่าแย่งมังกรฉัน อย่าแย่งมังกรฉันใส่ครับได้มังกรแล้ว ได้สองตัวแล้วตอนนี้ว่าน่าจะ ไปอยู่แหละเออเนาะ แต่เมื่อกี้คือแม่งไม่ได้ตีมังกรเลย มันจะตีมังกร ไอ้จะตีมังกรเนี่ย ไม่ตีมังกรแต่ตีมังกรแหละเอาไอ้อะไรอุ้ยดาบยักษ์ ดาบยักษ์สนักใจ ดาบยักษ์ เจ็บ ฟาร์ม ตอนนี้ก็บอกว่าบาง บางก็บางจริงอะไร บอกว่าบางก็บางจริง เนาะ ตอนนี้ก็แต่ว่าที่เล่นมันนี่นะ เล่นมันดีเว้ย <laughs> เชี่ยแม่ง เอ้ย ในป่า อู้มีคนฆ่ากันในป่าเร็วมีคนฆ่ากันเร็วมีคนฆ่ากันเร็ว สวย สวยครับ นี่เนี่ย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 มึงเจอ โจร หาเรื่องมาดี มาดี มาดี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  อย่าให้ฉันหัวร้อน เรียกว่าหัวร้อนจะลงทันเกเอง เฮ้ยอะไรอะไรมึงโยนเฮ้ยโยน เฮ้ยซ่ากับเทพไปกูเป็นเทพเลยแต่กูเก่งกว่ามึงไอ้เวท อย่ามึงเจออันติกูเดี๋ยวเจออันติฉันเดี๋ยวเจออันติฉันเดี๋ยวเจอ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  เดี๋ยวเจอ มันอะไร เล่นกดมันเลยใช่ไหม อันนี้ชนะสี่อยู่แล้วเนี่ย ชื่อไปครับชื่อไป ได้ของเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ ไปเส้นนี้ แล้วก็เป็นมูลมาสานะออกจากละ ฝั่งนึงไม่มีตัวอะไรที่มันถึกๆนะ กูจะมาเจาะเกราะทำไม เอามาเจาะเกราะทำไม เอาไอ้เหี้ยนี่เอา ก็ตายไปดิครับ เดี๋ยวหยุดสตูปิดด็อก แม่งเช็ดมึงก็เด้ง ครับ ไปจัดครับไปจัด ดีป่ะมันกันจากแล้วมัน easy บายยึดขี้ไปแล้วบาย